มาดูการทำงานของตัวบอร์ดจับเวลาอเนกประสงค์นะครับ อธิบายบอร์ดนิดนึงนะครับ ก็ ไฟเลี้ยงนะครับเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ Input นะครับ เข้าช่องไหนก็ได้นะครับ สลับขั้วได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี จุดต่อเซนเซอร์หนึ่งนะครับ เซนเซอร์ start เซนเซอร์ stop นะครับ แล้วก็จุดต่อ สวิตช์ reset นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ on board นะครับ ไว้สำหรับ test นะครับสามตัว ก็ start stop แล้วก็ reset นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด start ดูนะฮะ stop นะครับ แล้วก็ reset นะครับ จอเป็น ขนาด สองจุดสาม นิ้วนะครับ ความสว่างจ้าเลยนะครับ สี่หลักนะครับ